เรื่องนี้มึงกับกูคู่กันนะ
ขอร้องสรุป สา
ไปนอนหนุนหมา
มยุพราชถ้าหากผิดพลาดบกพร่อง
ขอบพระคุณครับ
โปรดปานีหน่อยพี่น้อง อาจผิดบกพร่อง เพ้อภัย
ทุกเรื่องราว ก็จบลง ความรักมันคง สามคู่ รักไม่ ต่ำต้มให้ชมตรู จะรักอีหนู ไม่นาย
รักไม่ รวนเล ลิเกวัยรุ่น ขอฝากคุณคุณเจ้าขา สิบนิ้วทุกท่าน นิรันดร์วันทาก็ขอ กราบลางเอาไว้ ทั้งสาม คู่ ก็โอ เค
พวก
พวกเรา ขอเซ กูด
ขอได้รับ ความขอบคุณครับ
ลำวงเก้ารอบมาหน่อยแล้ว
จาก
เดี๋ยวเราเรียนเชิญม้าทรงนะครับมา
ครับขอบพระคุณครับ